สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนาย GIMGAMER และนาย Neno นะครับ ในเกมที่มีชื่อว่า Sacred นะครับผม เอาละครับตอนนี้ก็เรื่องราวก็นะ
ครับผม
มีไอ้หนุ่มคางยาวนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนว่ามาหา Big Mama นะครับ มาเอาไอ้ artifact รูปรูปอะไรก็ไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดหรือเปล่านะครับ นี่ก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงจะได้รู้ว่ามันมาเพื่ออะไรกันแน่นะครับ
ผมว่ากระต่ายชัดๆเลยเนี่ย
กูว่าเหมือนไก่อะแต่แขนเหมือนกบอะ
อืม
<laughs> มันตัวเชี่ยอะไรไม่รู้เนี่ย
โหยมีรถด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ย ขี่
ขี่หน้าขี่วะ
เฮ้ย มันยืนเยี่ยววะเพื่อน อือหือธนูแรงธนูแรงธนูแรงใช้ได้ใช้ได้ เอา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 
แบบ
จัดเลย
นะ
เฮ้ยขึ้นได้ด้วย นี่ ยิงยิงแม่ม <laughs> อะไรวะ
อะไรวะ
อ๋อ ข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยิงดิ เฮ้ย
ทำไมกูไปยากจังวะ
เออวะ
ทำไมมันติดวะเนี่ย
นั่นดิ มันติดอะไรวะ
อ๋อไปไปมันไปแล้วก็หยุดไปไปหยุดหยุดกูก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ อ่ะ มึง อือหือ
มึงมึงกดไปได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้
กูแสดงว่ากูเป็นคนบังคับสิเนี่ย
เออเนี่ย เอาเอาเอาโอ้ระเบิด ชิบหายรถกู ไอ้สัตว์
ดีนะไม่ต้องกระโดดออกเหมือนเซนโลไอ้สัส
<laughs> ซิโลนี่โหดแท้ ต้องโดดออก ไม่งั้นตาย อือหือซอย ซอย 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 ได้ธนูใหม่แล้ว มันต้องซอย
ไม่กลัวอะไรใช่ไหม
กลัวแล้ว เฮ้ย ทำไมเห็ดมันดูคุ้นๆวะ <laughs>
กูก็ว่า
เหมือนเลยอะเหมือนเลยอะอื้อหือ เนี่ยกูเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน อือหือ ทำไมมัน อื้อหือ ล้มยากโคตรๆนี่
เหรอ
เออ ล้มยากที่ไหนเลย ไม่ตายสิ แม่งชุบอีกอะชุบทำมะเขือเลยแล้ว นี่ ซอย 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 เวลอัพด้วย อ่ะ เอาอันติไปแดก อ๋อ อันติกูเอาไว้สตัน อันติเอาไว้สตันเลยเนี่ย
โอ้ยสตันนานสัตว์
<laughs> นี่เอ้ย ไอ้ท่าสายฟ้ามึงใช่ไหมเนี่ย แม่งสตันทั้งแมปเลยเนี่ย
เออ
อุ้ย อืม อุ้ยเหี้ยเอ้ย กูเกลียดชาแมนที่หายเลยแม่งตอดกูอย่างนั่นอะ เฮ้ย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 อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ อือหือ
กูมาช่วยละ
กูเฮดบาร์เลยไปเก็บตังค์ก่อนตังค์เยอะ <laughs> กูตอดอยู่ข้างนอกแหละมาตอดตอดไหนอีก
กูแดกส้มสักหน่อย
เออ เฮ้ยถังระเบิด อือหือ มันหนี เจ็ดร้อยละ เฮ้ยเฮ้ยโอ
โอ้โห้
ยเยอะเยอะ
เยอะนะศาสตร์
เออ
อะไรวะ
โดนถังระเบิด อือหือ
กูเลยหลงเลยตัวกูอยู่ไหนมั่ง
<laughs> มามาสับสับ <laughs> นี่ นี่ ตัวไหนไม่รู้อะกูปัดขึ้นฟ้าอย่างเดียวเลยอะ มึงเอาซ้ายไปกูเอาขวาแล้วกัน อือหืออาดอาด มุมอับด้วยลูกตุ้มลูกตุ้ม ลูกตุ้มนี่มึง
อืดจังนะมึงชาแมนเนี่ย
นั่นดิแม่ง ไอตัวพวกนี้ก็อึดใช่ย่อยนะเนี่ย แม่งเก้าเก้าคอมโบแล้วเนี่ยคอมโบกูตันแล้วเนี่ย เย็ด อือหือ ไประวังระวังลูกตุ้ม
เนี่ยเนี่ยมึงมึงมึงกดมึงกดไอไอเลขสามอ่ะ แล้วมึงก็ไปเก็บ
อ่า
เออ
อ๋อมันเพิ่มอันติสินะ
เออ
อือหือ ประตูโคตร <laughs> มี มันจะมีประตูไว้ทำไมวะนั่นนั่นมี ambush มี ambush ambush ฮาเตีย ambush ฮาติฮาเตียมึง
รอให้มันเยอะจริงๆก่อนนะกูถึงจะค่อยใช้อันติ
โอเค จัดไป ต่อยนี่ กูช่วยมึงอยู่ นะล้มไปซะล้มไปซะซอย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  ซอย <coughs> นะกูช่วยมึงเต็มที่แล้ว อุ้ย ไอ้นี่ก็ตายยากเหลือเกินตายยากเหลือเกิน มาสนับสนุน เต็มที่
ยิงมันฆ่ามัน
ซอยซอยตายซะเป็นเศษเนื้อ <laughs> เกมอ่ะนี่โหดใช่ไหมเลย เอาผ่านแล้วเหรอ
อะไรวะไม่เจอบอสสักแมวเลยครับ
นั่นไหนวะบอสบอสอยู่ไหน โหยหาบอสเหลือเกิน <coughs> โอ้ยมาต่อเลย ต่อเลยไม่ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะต่อเลย
ใช่แล้ว
ไอ้ด่านเมื่อกี้นี่ไม่มีเศษเสี้ยวของความมีเนื้อความเป็นเนื้อเรื่องเลยสักนิดเดียว นะเอาละ
เอาไว้ปอน
เออ มันปลุกผีใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยอือหือ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันเป็นซอมบี้เหรอ
ซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไออันติกูมันเป็นเหมือนแบบ เป็นเป็นกาบระเบิดอะ มึงเห็นป่ะ
ไม่เห็นว่ะ
อ้าวเออระเบิดละเยอะจัด
อ๋อไม่เกี้เหรอที่เป็น
เออเป็นถังเล็กๆเมื่อกี้
อ๋อ
นั่นแหละอันติกูอ้าวเฮ้ยกูโดนอะไรวะ เอาเวล up อีกแล้วมันจะ up ทำไม <laughs> up บ่อยยังไม่เร็วจัง เออ up เร็วจัง up เร็วจัง up เร็วไปก็ไม่ดีนะ
แล้วมันก็ตายไวนะ
อืมไม่มันเลยหาความท้าทายไม่ได้กระโดดข้าม <laughs> มึงก็มึงก็ตีแล้วกัน
เอาเอา
เราก็บ้าตีตามกันนะ
ให้เดาว่าปลาโอ้ยตัว
โอ้ เฮียมาน้ำ มาบินโอ้ เห็บหมา อ้าวอ้าวเฮีย อ้าวอ้าวอ้าวปลาปลาปลาตีนปลาตีน เนี่ยกูช่วย
กูกลัวมันโหดกูเลยอันตียัดหน้าเลยสัส
อืม จัดไปจัดไป อย่าให้เสียอย่าให้เสียอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่รู้กูเก็บตังค์ก่อน
เฮ้ยมันมันมุดดินได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้มันมันมันอยู่บนบกอะแต่แบบ
กูก็ว่างั้น แม่งโกงเกินไอ้สัส
<laughs> แม่งมุดดินได้ด้วย ไอ้ห่านั่นอืดแล้วล่ะ มา ชามงชาแมน อย่าหวังว่ามึงจะ อย่านี่นี่กูซอยชาแมนก่อนเลย ยังใช่ไหมเหลือมี มีอีกชีวิตครับเดียว
มันมันกิ้งไปหามึงละไอ้เหี้ยพวกมึงน้อง
เฮ้ย
ซอมบี้
นี่ นี่กูปัดขึ้นฟ้าก่อนซอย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 
อ๋อที่กูเห็นไอ้เมื่อกี้มันเป็นอันนี้เหรอวะ
อะไร
เป็นซอมบี้เหรอวะที่กูนึกว่าโจรสลัดนี่เหี้ย
เออมันเป็นซอมบี้ อ้าวอ้าวเรียบร้อย อ่ะไหนต่อไม่มีแบบพุ่งขึ้นบนอะไรอย่างงี้ไม่มีบ้างเหรอ
อืม
<laughs>
ก็ไม่รู้ว่ะ
โอ้ย อื้อหือ เอาบ้างเอาบ้าง ไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้า เอาวืดอีกว่าวด้วย
คาถาลูกไฟบอลยักษ์
นี่อ่ะมึงบอลยักษ์ไป อ่ะกูยิงต่อทำ
แรง
damage หน่อยๆอ่ะ
กากสัตว์
เฮ้ย ยี่สิบหก
เท่าไหร่ เหรอกูเห็นเป็นสามสิบสี่ว่ะ
ของกูเป็นยี่สิบหก เดี๋ยวปรับอันไหนดี เอ่ออันนี้แล้วกันเออนี่ไม่ใช้แล้วแม่งดาบ <laughs>
ขวานโหด ดาบมันระยะอันนี้กว่า
ไกลกว่าใช่ไหม
ดาบมันระยะไกลกว่า
โอ้ยไม่ต้องการระยะ กูอัดอย่างเดียวเลยอ่ะ อ่า
ขวานขวานกูว่าขวานน่าจะแรงที่สุดแล้วแหละ
อัด อ่า
แล้วส่วนลูกตุ้มนี่จะทำให้มึนอ่ะแบบตีไปตีมาแล้วติดสตัน
อ่า แบบ เอาเอฟเฟกต์ร่วมใช่ไหม
เออ
โอเค เอฟเฟกต์ร่วมไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ซอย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 
อู้
อือหือ เฮียชาแมนตายดิเฮ้ย เฮ้ยเกาะ
ตายยากสัตว์
ตายดิตายดิเอออย่างนั้นแหละ ว่าง่ายๆตายไวๆยี่สิบแปดเสร็จกู
จัดไป
<laughs> กระโดดเออเอาโดดดีก็เอาโดด
อันนี้แบ็คเพอร์มาเนี่ย
แบ็คแบ็คคือเดี๋ยวเจอแจ็คสเปโร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามันแตกมา
อืม อืมซอยเลย ทำไมมันอุ้ยมันตีถังอืม
เออ
เชดเด้ นี่ อ่ะ
เล่นไปเล่นมาเฮียมันเนี่ย
<laughs> มันมัน
นัวนัวอ่ะ
นัวนัวนึกนึกนึกถึงเกมเมื่อก่อนอะอะไรวะเกมแบบพวกที่แบบ ตีอย่างเงี้ย
ลิตเติ้ ลิตเติ้ลเพเตอร์ไง
เออ Little Fighter อะไรบ้างบอกอายุเลยทีเดียว Little Fighter นะ มี Little Fighter มีอะไรบ้างวะ
ไอ้ยกล่องนี้ตีได้มั้ยไม่ได้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ บอสมีอ่ะ <laughs>
โอ้โห
โอ้ทำไมชุดมันกากกันนะ แบบ
นี่แต่หมวกเท่นะน้อง
มันมันมันไม่บ่งบอกถึงว่าแบบเป็นกัปตันที่แบบ จริงๆเลยอะ <laughs> ชุดโคตรทุเรศทุลังอุบาทสุดเลย
เหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรวะกัปตันบาโบซ่า
เออ
ที่มันมีลิงอ่ะไอ้แบบ
แต่กูว่าไอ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 บาโบซ่าเท่กว่าว่ะ
อู้มันตีแรงไอ้สัตว์
กูนี่อัดเลย กูอัดป้อมปืนเล็กกูเลย เออ
ลูกน้องเยอะ
เออ
นี่
กูอัดเฮดบัตอัดเรื่อย อุ้ยอุ้ย ยุ่งอะไรแล้ว คนจะบวก
กูแทงให้ใช่ไหมเนี่ย
เออ นั่นดิ โอ้ยโอ้ยกู
สับแรงไอ้สัตว์สับแรงเฮีย
เฮ้ย โหดโหดโหด ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม กูจะล้ม จะล้มหาละ จัดไป ตายซะมึง ซอยซอยซอย เมื่อกี้มึงทุบใคร เมื่อกี้มึงทุบใคร เมื่อกี้มึงทุบใคร
อืม ลูกตุ้ม
นี่ เฮ้ยลูกตุ้มสามสามสิบแปด
นี่ไงสี่สิบ
สาม
กูเห็น กูเห็นสี่สิบแปดเนี่ย
กูเห็นสามสิบแปดทั้งสองอันเลย นี่ใช้ใช้
แสดง แสดงว่ากูว่านี่กว่า
สาม นี่สามสิบแปด เอ้า ทำไมใช้ลูกตุ้มสองอันไม่ได้อะ
กูว่าของแรแบบ
เหรอ
อืม
อะไรวะ งั้นกูเปลี่ยนเนี่ย เอ้า อะไรวะ เออ นี่ไงใช้ได้แล้ว เอา เอา ไม่ได้อีก กูจะใช้ มึงจะทำไมกู เฮ้ย กูไม่ใช้ก็ได้ เชื่อ เนี่ย แม่งเก๊กอีกแล้ว เตะท่า
ทำไมมึงต้องเอาขาชี้ฟ้าด้วยวะ
อันนี้กูก็ไม่รู้อะนะ
โอ้
โอ้โห
บอส
อัพ อัพอีกสี่ ไปที่เด็ก
บอส
อีกสอง
บอสกากจุง
อืม นั่นดิ นะ เอาละครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ part หน้าอีกเช่นเคยนะครับ part หน้าก็จะจบ act สองแล้วนะครับผม อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ครับ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ
สวัส ดี